ชมพู่
อิหยัง
วันนี้ได้ออกเลาะอารมณ์ดีบอ
บ่ได้อยู่
เอออารมณ์ดีอยู่แม่นบอ
แม่น
เออ กูมีอะไรจะบอก
อิหยัง
กูว่ามึงก็เป็นคน น่ารักเป็นคนดีคนหนึ่งนะ
ติล่ะเป็นตาฮักไหมล่ะ
เออ เออ ถ้าวันไหนผีไม่เข้านะ
ผีอิหยังบ่มีผีดอกมีแต่นางฟ้า
เออ แต่แต่กูจะบอกว่าถ้าวันไหนผีเข้าแล้วมึงเอ้ยกูละหุนหวยหลาย
อิหยังหวนหวย
เออ หุนหวย
โหยหา
โอ้ย หุนหวย
อิหยังอ่ะ
รำคาญเข้าใจไหม รำคาญ
รำคาญติ
เออ พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องอะไรเหตุผล
รำคาญแต่โหยหาติ
เออ อยากจะบอกว่าฟังเหตุผลคนอื่นบ้าง อย่าดันทุลังหลาย
บ่มีดอกดันทุรัง
เอออย่าดันทุลังอย่าดันทุลัง
ดินลูกรังบ่มีดอก มีแต่ละถนนลาดยาง
เอ อ เป็นคนดีก็พอ อย่าปากดีเข้าใจไหม
อืม
เออ
ปากดีติล่ะ
เออ